สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะฮะ ก็มาเจอกันในยามเช้าอีกแล้วนะครับทุกๆคน ก็ต้องบอกว่า โอ้โห ช่วงนี้กำลัง in love กับรูปเซตงานปาร์ตี้วันเกิดของน้องมากมายนะฮะ มีโมเมนต์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย มีเหล่าคนดังนะฮะ เยอะแยะมากมายเช่นกันเนาะ เรียกได้ว่าใครที่เป็นแฟนคลับของน้องเนี่ย ตอนนี้คือ in love สุดๆ แล้วก็ดูแล้วแบบอิ่มเอมใจกันแบบยาวๆไปเลยนะฮะในช่วงนี้เออแต่ว่าเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ไม่ใช่เรื่อง Birthday Party ของน้องนะฮะ ก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังว่าเป็นอะไรยังไงนะฮะ พอดีแอดไปเจอมาหนึ่งข่าวนะครับ เขาให้คำว่า Lisa Effect ครับ นี่คือคำที่เขาใช้อะนะฮะ ก็ต้องบอกว่าในโลกปัจจุบันนะครับ หลายๆอย่างมันค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ซึ่งตามบทความเนี่ยก็มีการหยิบยกนะฮะ บทความจาก Vogue Business มาด้วยนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะ เขาบอกครับว่าขณะนี้ฮะความนิยมของดาราฮอลลีวูดเนี่ยในสายตาของ Global Brand เนี่ยถูกแทนที่ด้วยชื่อเสียงของศิลปิน K-pop ไปซะแล้วนะฮะ ก็ถ้าพูดถึงดาราฮอลลีวูดเนาะแอดต้องขอย้อนไปหน่อยนะครับ ใครที่เป็นเด็กๆในช่วงยุค เก้าสิบ นะฮะ หรือว่าใครที่เกิดไปก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะแบบเห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับว่าเอ้ยส่วนใหญ่เราดาราพรีเซนเตอร์เนี่ยล้วนมีแต่ดาราฮอลลีวูดทั้งนั้นเลยนะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ฮะ ยาสีฟงยาสีฟันเนี่ย โอ้โห ดาราฮอลลีวูดเนี่ยเหมาเรียบไปเลยนะฮะ แต่เขาบอกครับ อ่า Vogue Business เนี่ยเขาบอกครับว่าในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปซะแล้วนะครับ โดยเขามีการพูดถึงลิซ่าด้วยนะครับ เขาก็บอกเลยว่าค่า engagement rate ของน้องเนี่ยมันสูงเหลือเกินนะฮะ ซึ่งเขาก็มีการเทียบกับ อ่าเขาเรียกว่าเป็นบล็อกเกอร์สาวชาวอิตาเลียนด้วยนะครับ ที่มีอิทธิพลในวงการแฟชั่นนะฮะ แอดขออนุญาตไม่พูดชื่อเขาแล้วกัน ซึ่งเขาบอกว่าค่า engage ของน้องตรงนี้เนี่ยสูงกว่าอีกนะครับ สูงกว่าบล็อกเกอร์สายแฟชั่นท่านนี้ซะอีกนะฮะ เขาเลยบอกว่านี่แหละ เห็นหรือยังความแข็งแกร่งของลิซ่าในปัจจุบันนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆนะครับ เพราะถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าตลาดคือฮอลลีวูดใช่ไหมล่ะแต่ปัจจุบันนะฮะมันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับ กระแสเนี่ยมันเปลี่ยนไปจริงๆเลยเนาะ ซึ่งเขาก็มีการพูดถึงน้องในฐานะ global brand นะฮะ เขาก็บอกนะครับว่าบูการีทำเงินได้สบายเลยนะฮะ แม้กระทั่งนาฬิการุ่น limited ของน้องเนี่ย ก็โอ้โหมีคนให้ความสนใจเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็หมดเกลี้ยงในเวลาอันสั้นนะครับ ซึ่งเขาบอกครับว่าปัจจุบันครับแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่กว้างขวางมากๆนะครับ แล้วก็ มีความสำคัญมากมายเลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยจะได้เปรียบคนอื่นเป็นอย่างมากนะครับ เพราะบนแพลตฟอร์มที่มันกว้างขวางขนาดนี้เนาะ น้องมีแฟนคลับจำนวนมากเลยทีเดียวครับ ทำให้ทุกครั้งครับที่มีการเคลื่อนไหวของน้องเนี่ย โอ้โห มันทรงอิทธิพลเหลือเกินนะครับ เพราะแน่นอนแหละพอน้องโพสต์ปุ๊บ ผู้คนนะฮะก็แห่กันมาช่วยกันแชร์ ช่วยกันเม้น ช่วยกระตุ้นยอด engage นะฮะ และต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยช่องทางออนไลน์เนี่ยมันคือช่องทางในการทำเงินเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งก็ไม่ผิดแปลกครับ คือปัจจุบันเนี่ยผู้คนอยู่กับโทรศัพท์มือถือเนาะอะอย่างแบบอย่างมากเลยอะอย่างคอมพิวเตอร์เนี่ยอาจจะเป็นเคสที่แบบน้อยลงมาหน่อย แต่ว่ามือถือเนี่ยทุกคนมีด้วยกันทุกคนแน่นอนนะฮะแอดเชื่อว่ามันเหมือนกับอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้วในปัจจุบันนะนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นการทำมาหากินบนโลกออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญกว้างมาก แล้วก็สามารถที่จะ connect กับคนได้ทั้งโลกเลยแบบง่ายๆนะฮะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนะครับอย่างที่บอกว่าฮอลลีวูดเนี่ยสั่นสะเทือนจริงๆนะครับ เพราะถ้าย้อนไปเมื่อก่อนนะฮะพื้นที่ของชาวฮอลลีวูดคืออะไรทุกคนนึกออกไหมคือทีวีนั่นเองนะครับ เราจะได้เห็นสื่อต่างๆผ่านทีวี เห็นโฆษณาผ่านทีวี แต่ปัจจุบันโฆษณาต่างๆ มันไม่ได้อยู่แค่ทีวีนะสิครับ คืออย่างเมื่อก่อนต่อให้มันไปไกลที่สุดเลยนะ ทีวีหนึ่ง สอง แบบแบบพวกแบบ transit ad ตามรถอย่างเงี้ย เออ นึกออกไหมฮะ ตามรถทัวร์รถบัสหรือว่าตามรถไฟฟ้าอะอย่างมากเลย แต่ในปัจจุบันมันไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาต้องหันมาเพ่งเล็งครับ ผู้คนที่มีอิทธิพลและน่าสนใจบนโลกออนไลน์ฮะ ก็ต้องพูดถึงลิซ่าอีกนั่นแหละ นอกจากจะมีอิทธิพลบนโลกออนไลน์สูงแล้วเนี่ย ยังมีแฟนคลับสูงอีก เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ขยับมันเกิด Impact ฮะ ก็นี่แหละเป็นสาเหตุหลักนะฮะที่ทำให้ฝั่งฮอลลีวูดต้องสะเทือนแล้วก็เกรงกลัวต่อพายุลูกนี้นะฮะลลิสาของพวกเรานั่นเองนะฮะ โอ้โห พูดมาขนาดนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวน้องจริงๆนะครับ ที่น้องเนี่ยมี Impact บนโลกออนไลน์ขนาดนี้เนาะ เออที่แอดพูดเนี่ยไม่ได้แปลว่าโลกออฟไลน์น้องจะไม่โด่งดังนะ น้องก็โด่งดังเหมือนกัน แต่ว่าน้องเนี่ยสามารถทำให้สื่อหลักที่มันอยู่ในมือของทุกคนนะเวลานี้เนี่ยอย่างโทรศัพท์เนี่ยน้องสามารถเข้าไปถึงมันได้โดยที่ผ่านโฆษณาผ่าน ad ผ่านทุกๆอย่างแม้กระทั่งช่องทางของตัวเองอย่าง Instagram น้องก็สามารถที่จะทำให้พวกเราเนี่ยเข้าถึงได้นะฮะ โอ้โห ด้วยเหตุนี้แหละน้องก็เลยกลายเป็นเบอร์ต้นๆ เป็น influ เบอร์ต้นๆของโลกที่แบบเขาต้องจับตามองและต้องบอกเลยว่าฮอลลีวูดเนี่ยต้องสั่นสะเทือนนะฮะ เออ เป็นไงล่ะ ความพิเศษของน้องนะฮะ สุดยอดจริงๆ ก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปจริงๆ และโลกมันเปลี่ยนมาทางลลิสาด้วย อ่า คลิปนี้เจอกันประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไป สวัสดีครับทุกคน